สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมไปอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีลงสนามกันไป หก คู่ เริ่มที่ลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะวูฟแฮมตันไป สอง ประตูต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สิงโตน้ำเงินครามเชลซีเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สอง ประตูต่อสอง เซาท์แฮมป์ตันครับแพ้คาบ้านให้กับฟูแล่มไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป สอง ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งไป สามสิบสี่ นัดมี แปดสิบสอง คะแนน ตามมาติดๆที่อาร์เซนอลครับแข่ง สามสิบห้า นัดมี แปดสิบเอ็ด คะแนน นิวคาสเซิลยังอยู่อันดับที่ สาม ครับแข่ง สามสิบห้า นัดมี หกสิบหก คะแนน อันดับสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง สามสิบห้า นัดมี หกสิบหก คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด ลีดยูไนเต็ดแข่ง สามสิบหก นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เลสเตอร์แข่ง สามสิบห้า นัดมี สามสิบ คะแนน ส่วนอันดับที่ ยี่สิบ ครับเซาท์แฮมป์ตันที่เมื่อวานแพ้คาบ้านให้กับฟูแล่มส่งผลให้ตกชั้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเมื่อวานก็มีลงเตะกันไป หก คู่ เริ่มที่จ่าฝูงครับบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องถล่มเอาชนะชาลเก้ศูนย์สี่ไป หก ประตูต่อศูนย์ยูเนียนเบอร์ลินครับเปิดบ้านเอาชนะไฟรบวกไป สี่ ประตูต่อสอง โวล์ฟบวกเฉือนเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์สอง ประตูต่อหนึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าไป สาม ประตูต่อศูนย์ โบคุมครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอาส์บวกไป สาม ประตูต่อสอง และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะมึนเช่นกลัดบักไป ห้า ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกโดยแข่งไป สามสิบสอง นัดมี หกสิบแปด คะแนน ตามมาติดๆที่อันดับที่สองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่งไป สามสิบสอง นัดมี หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับสามเป็นยูเนียนเบอร์ลินแข่ง สามสิบสอง นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับสี่อาร์เบไลป์ซิกแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบหก ครับชาลเก้ศูนย์สี่แข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด สตุตการ์ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน และอันดับที่ สิบแปด เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินแข่ง สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน เรามาต่อกันเลยครับที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีเมื่อวานก็มีลงเตะกันไป สาม คู่ เริ่มที่คู่แรกครับซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอัตาลันตาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สเปเซียครับทีมที่กำลังหนีตกชั้นเปิดบ้านพลิกล็อกเอาชนะเอซีมิลานไปสองประตูต่อศูนย์และอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะซาสซูโอโลไปสี่ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์ไปแล้วก็คือนาโปลีครับแข่งไปสามสิบสี่นัดมีแปดสิบสามคะแนนอันดับสองเป็นยูเวนตุสแข่งสามสิบสี่นัดมีหกสิบหกคะแนนอันดับสามเป็นอินเตอร์มิลานแข่งสามสิบห้านัดมีหกสิบหกคะแนนลาซิโออยู่อันดับที่สี่แข่งสามสิบห้านัดมีหกสิบห้าคะแนน ในส่วนครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้นสามอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบแปดสเปเซียแข่งสามสิบห้านัดมีสามสิบคะแนนอันดับที่สิบเก้าเป็นเครโมเนเซ่ครับแข่งสามสิบสี่นัดมียี่สิบสี่คะแนน และอันดับที่ยี่สิบครับซามโดเรียแข่งสามสิบสี่นัดมีสิบเจ็ดคะแนนตกชั้นไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไปสี่คู่ เริ่มที่เรอัลโซซิดาดครับเปิดบ้านเสมอกับกิโรนาไปสองประตูต่อสอง โอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปสามประตูต่อหนึ่ง บิยาเรียลครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปห้าประตูต่อหนึ่งและราชันชุดขาวครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเกตาเฟ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนลาลิก้าครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นบาร์เซโลนาแข่งไปสามสิบสามนัดมีแปดสิบสองคะแนนตามมาห่างๆที่เรอัลมาดริดครับแข่งสามสิบสี่นัดมีเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนอันดับสามแอตเลติโกมาดริดแข่งสามสิบสามนัดมีหกสิบเก้าคะแนนอันดับสี่เป็นเรอัลโซซิดาดแข่งสามสิบสี่นัดมีหกสิบสองคะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้นสามอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบแปดครับเกตาเฟ่แข่งไปสามสิบสี่นัดมีสามสิบสี่คะแนนอันดับที่สิบเก้าเอสปันยอลแข่งสามสิบสามนัดมีสามสิบเอ็ดคะแนนส่วนทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็คืออันดับที่ยี่สิบครับเอลเช่แข่งสามสิบสามนัดมีเพียงสิบหกคะแนนข้ามมาที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับเมื่อคืนก็มีลงฟาดแข่งกันไปสองคู่ เริ่มที่สตาร์บูครับเปิดบ้านเอาชนะนิสไปสองประตูต่อศูนย์และจ่าฝูงครับปารีสแชงแช็กแมงเปิดบ้านถล่มเอาชนะอาซักซิโอไปห้าประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนลีกเอิงครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยแข่งไปสามสิบห้านัดมีแปดสิบเอ็ดคะแนนตามมาห่างๆที่ลองส์แข่งไปสามสิบห้านัดมีเจ็ดสิบห้าคะแนนอันดับสามเป็นโอลิมปิกมาร์เซยแข่งสามสิบสี่นัดมีเจ็ดสิบคะแนนอันดับสี่โมนาโกครับแข่งสามสิบสี่นัดมีหกสิบสี่คะแนน เราไปดูครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้นสี่อันดับสุดท้ายอันดับที่สิบเจ็ดครับนองส์แข่งไปสามสิบสี่นัดมีสามสิบสองคะแนนอันดับที่สิบแปดอัสซักซิโอแข่งสามสิบห้านัดมียี่สิบสามคะแนนอันดับที่สิบเก้าครับทรัวแข่งสามสิบสี่นัดมียี่สิบสองคะแนนและทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็คืออันดับที่ยี่สิบอองเช่แข่งสามสิบสี่นัดมีเพียงสิบสี่คะแนนมาดูผลการแข่งขันฟุตบอลเอเรอดิวิซีลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับเมื่อคืนก็มีลงสนามกันไปสามคู่ เริ่มที่คู่แรกครับโวเวนดัมเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัมไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ฮิโรวีนเปิดบ้านเสมอกับเอ็กเซลเซียร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และ เอฟ ซี อูเทรคครับเปิดบ้านเอาชนะ อาร์ เค ซี วาไวท์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนเอเรอดิวิซีลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นเฟเยนูร์ดแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี เจ็ดสิบหก คะแนน อันดับสองเป็น พี เอส วี แข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี หกสิบแปด คะแนน อันดับสาม อาแจ็กซ์ แข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี หกสิบสาม คะแนน เอแซดอาร์มาอยู่อันดับที่สี่ครับแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี หกสิบเอ็ด คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบหก ครับเอเมนแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนทีมที่ตกชั้นไปแล้วอีก สอง ทีมก็คืออันดับที่ สิบเจ็ด ครับโกลนิงเกนแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี สิบแปด คะแนน และอันดับที่ สิบแปด แคมบูแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี สิบหก คะแนน เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับนัดเพลย์ออฟหาทีมที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ เมื่อวานก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ผลปรากฏว่าซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยนัดที่สองจะลงเตะกันในคืนวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ คราวนี้เรามาดูฟุตบอลในทวีปกันบ้างครับ เริ่มที่ผลการแข่งขันฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่นครับ เมื่อวานก็มีลงเตะกันไป สาม คู่ เริ่มที่คู่แรกครับจ่าฝูงวิเชลโกเบเปิดบ้านเอาชนะซานเฟเซ่ฮิโรชิมาไป สอง ประตูต่อศูนย์ โชนันเบมาเร่ครับแพ้คาบ้านให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรไป สอง ประตูต่อสี่ และคาชิวะเรโซครับแพ้คาบ้านให้กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนเจลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นวิสเซลโกเบครับโดยแข่งไป สิบสาม นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแข่ง สิบสาม นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสามเป็นนาโกย่าแกรมปัสแข่ง สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาอยู่อันดับที่สี่ครับแข่ง สิบสอง นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน ในส่วนครึ่งล่างของตารางครับเราไปดู สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบหก เป็นคาชิวะเรโซแข่ง สิบสาม นัดมี สิบเอ็ด คะแนนโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับหนีบวยขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด โดยแข่งไป สิบสาม นัดมี เก้า คะแนน และอันดับที่ สิบแปด เป็นกัมบะโอซาก้าแข่งไป สิบสอง นัดมี เจ็ด คะแนน เรามาปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลชายในศึกกีฬามหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพครับ ซึ่งก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วเมื่อวานก็มีลงเตะครบทั้งสองคู่ ผลปรากฏว่าทีมชาติอินโดนีเซียครับเฉือนเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปอย่างสุดมัน สาม ประตูต่อสอง และอีกหนึ่งคู่ครับทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป สาม ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าไปชิงเหรียญทองกับทีมชาติอินโดนีเซียได้เป็นผลสำเร็จ โดยคู่ชิงจะลงเตะกันในวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ โดยคู่ชิงเหรียญทองแดงครับ เริ่มคิกออฟเวลา สิบหกนาฬิกาทีมชาติเวียดนามจะพบกับทีมชาติเมียนมา และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ คู่ชิงเหรียญทอง ทีมชาติอินโดนีเซียจะพบกับทีมชาติไทย แฟนบอลชาวไทยก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัพนักกีฬาไทยคว้าเหรียญทองในศึกซีเกมครั้งนี้ให้ได้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ